สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ
ตอนที่ 212 ระเบิดพลัง เยี่ยหลิง น้องสนุกไหม โจเทียนเซียวเดินมาอยู่ตรงหน้าของสาวน้อยที่มีสีหน้าเย็นชา พยายามทำสีหน้าเพื่อเอาใจ ที่เขาสั่งหยวนป้าทำทั้งหมดก็เพื่อให้หล่อนมีรอยยิ้มขึ้นมา ไม่ได้เห็นหยวนป้าเป็นคนเลย ในสายตาของหยวนป้านั้นไม่ใช่คนอยู่แล้ว สีหน้าของท่าทางหยวนป้าก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะว่ากำลังถูกหยอกล้อ หรือโดนดูถูกจนโกรธแค้น แต่กลับค่อยๆเก็บอุปกรณ์หรือสิ่งของที่อยู่บนพื้นใส่กระเป๋า แล้วนำมันสะพายไว้ข้างหลัง จากนั้นค่อยๆยืนขึ้นอย่างเงียบๆ เหมือนกับเรื่องราวทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมาเมื่อสักครู่ มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาแม้แต่นิดเดียว หลงเฟยเห็นแล้วไม่พอใจเป็นอย่างมาก คนชอบแกล้งชาวบ้านยังไม่ขนาดนี้เลย ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่คนรับใช้ ก็ไม่สมควรที่จะล้อเล่นกันแบบนี้ นี่ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า เพียงเพื่อให้หญิงสาวมีรอยยิ้มหรือ หลงเฟยไม่ชอบเลยจริงๆ แต่นิวต้าไห่ก็เตือนสติเขาไว้ อย่าไปยุ่งกับมันเลย มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเจ้าบ้านั่น พวกเราไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ ข้าว่าไอ้เจ้านั่นคงไม่เคยมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจเลยกระมัง ถูกต้อง ไอ้เจ้าคนนั้นไม่เคยมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ มันทำตัวเหมือนกับเสาไฟฟ้าที่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย หลงเฟยกำมือทั้งสองข้างแน่น แล้วจ้องไปที่โจเทียนเซียวด้วยความแค้น หวิงเลี่ย เยี่ยหลิงจ้องไปที่โจเทียนเซียวแล้วก็พูดขึ้น สนุกมากไหม เสียเวลาจริงๆเชียว ทั้งสายตาและน้ำเสียงเย็นชานั้น แววตาของโจเทียนเซียวนิ่งไปสักพัก แล้วก็ยิ้มพูดแบบเขินว่า ศิษย์น้องรีบเข้าไปในถ้ำเถิด พอพูดจบก็หันกลับไป และใช้ขาข้างหนึ่งเหยียบไปที่หลังของหยวนป้าและเอ็ดขึ้นมา นี่แกหนวกหูหรือไง รีบตามเข้าไปข้างในเร็ว กำลังที่เหยียบลงไปนั้นแรงมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งสถานะของโจเทียนเซียวในตอนนี้คือจ้านจุน มีคลื่นพลังที่รุนแรง แค่เหยียบที่หลังของหยวนป้าครั้งเดียว เขาก็รับไม่อยู่จนร่างแนบติดกับพื้น ถ้าเป็นคนอื่นคงได้มีต่อยกันแน่ แต่ทว่าหยวนป้ารีบลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วเข้าไปในถ้ำที่มืดมิด ตรงบริเวณใต้เสาหินที่ถูกเจาะเข้าไป โจเทียนเซียวเหลือบไปเห็นหนิวต้าไห่รีบกล่าวเชิญ ศิษย์พี่นิวเชิญพวกท่านเข้าไปก่อน หนิวต้าไห่ยิ้มละเล็กน้อย ใช้ได้นี่ พอมีมารยาทอยู่บ้าง ที่เชิญผู้อาวุโสอย่างข้าเข้าไปก่อน หลงเฟยเดินตามหลังหนิวต้าไห่เข้าไป ตามมาด้วยหญิงสาวอีกสองคน คืออวินฉินและเยี่ยหลิง ส่วนโจทงและโจเทียนเซียวรั้งอยู่ท้าย โจทงกล่าวอย่างไม่พอใจ พี่ใหญ่ทำไมถึงยอมให้พวกไม่มีหัวนอนปลายเท้าตามพวกเรามาด้วยล่ะ ยิ่งคนมากจะยิ่งมากความ ข้าว่าควรจะรีบปิดปากมันเสียตั้งแต่ข้างนอก โจเทียนเซียวยิ้มอย่างมีเลสไนขึ้นมา ไม่ต้องรีบร้อน สถานะของพวกมันแค่จ้างหวางขั้นที่3ไม่ต้องไปวิตกกังวลให้มากหรอก ส่วนไอ้เจ้าอ้วนนั้น ขอให้ขึ้นชั้น3ก่อน หลังจากนั้นค่อยจัดการมัน โจเทียนเซียวทำกิริยาท่าทางเอามือไปตัดที่ลำคอ โจทงก็พยักหน้าเบาๆว่าเข้าใจแล้ว ขั้นแรกของวัดหลงเลย เป็นห้องลับที่มีขนาดใหญ่ โดยที่ประตูแต่ละช่องเสาแต่ละต้นดูไปคล้ายคลึงกับซากวิหารนิกายเซียนมังกรฟ้าอยู่เหมือนกัน หลังจากที่เข้ามายังชั้นในแล้ว โจเทียนก็พูดขึ้นมาในทันที ศิษย์พี่นิว พวกเราในตอนนี้เข้ามาอยู่ชั้นที่1แล้ว ท่านเองย่อมรู้ว่าที่นี่มันอันตรายมากแค่ไหน ดังนั้นข้าจึงขอเสนอว่า จะส่งคนไปดูลาดเลาก่อน ที่ข้าจะพูดก็ หยวนป้า พ่อคนซื่อรีบเดินมาอยู่ข้างหน้าสุด ราวกับเทพพิทักษ์จตุกบาลยังไงอย่างนั้น โจเทียนเซียวรีบกล่าว ศิษย์พี่นิว ท่านไปแค่คนเดียวเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย ข้าจึงส่งคนของข้าไปด้วยอีกหนึ่ง ด้วยวิธีการนี้จะทำให้พวกเราเดินทางได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น เหนียวต้าไห่ทำหน้าตาดุแล้วก็พูดว่า ข้า ยังไม่ทันที่จะทันได้พูดจบ หลงเฟยจึงเดินมาอยู่ข้างๆหยวนป้าและพูดว่า ข้าจะไปเอง เหนียวต้าไห่ตกใจ พี่ใหญ่ ให้ข้าไปเองเถอะ ที่นี่มีปีศาจร้ายอยู่จำนวนมาก ปีศาจแต่ละตัวนั้นช่างเก่งกล้าสามารถ ท่านเห็นเจ้าหมาป่าเมื่อตะกี้ไปแล้ว เจ้าตัวนั้นระดับต่ำสุดแล้ว ฮะ หลงเฟยตกใจเล็กน้อย หมาป่านี่ระดับต่ำสุดหรือ แสดงว่าในนี้ยังมีปีศาจระดับสูงอีกมากงั้นสิ แบบนี้ก็แจ๋วไปเลย ทันใดนั้นหลงเฟยรีบพูดรัวๆ ไม่ต้องเป็นห่วงข้า ที่ข้ามาที่นี่เพื่อหาอะไรข้าเล่นๆอยู่พอดี อ๋อ ช่างสมกับเป็นผู้กล้า โจเทียนเซียวยิ้มขึ้นมาเล็กน้อยแล้วกล่าวต่อ ในเมื่อตัดสินใจแล้วก็รีบออกเดินทางเถอะ หรือว่ายังกลัวอะไรอยู่ หรือกำลังหิวข้าว หยวนป้ารีบเดินออกไปในทันที หลงเฟยหันมาพูดกับเหนียวต้าไห่ ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ พูดจบเขาก็เดินตามไปในทันที ข้างในนั้นมีเสียงคำรามด้วยความน่ากลัวดังออกมาจากในความมืดอย่างต่อเนื่อง ตุบ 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 เสียงหนึ่งค่อยๆดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จากนั้นปรากฏร่างหมาป่าตัวใหญ่ตัวหนึ่ง พุ่งเข้ามาขย่ำหยวนป้า ร่างของหยวนป้ายังคงนิ่งไม่ไหวติง จากนั้นเขาต่อยด้วยความรุนแรงไปที่หัวของหมาป่าในทันที แล้วก็อุ้มมันขึ้นมา หลังจากนั้นใช้มือซ้ายชกลงไปอีกที ชกอย่างต่อเนื่องไม่หยุด จนหมาป่าตัวนั้นเริ่มมีเลือดไหลออกมา ไม่ถึงนาทีร่างเจ้าหมาป่ามันก็แน่นิ่งและตายลงไป ถูกหยวนป้าชกจนตาย หลงเฟยที่ยืนอยู่ตรงนั้นจ้องมองตาแทบไม่กระพริบ แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาสัมผัสถึงพลังอันมหาศาลของหยวนป้า จากการยกเสาหินหนักเป็นตันขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย คิดไม่ถึงว่าหยวนป้าจะสามารถจัดการหมาป่าได้ด้วยมือเปล่า ให้ตายเถอะ หลงเฟยรู้ในทันทีว่าเขาเจอปัญหาใหญ่แล้ว นั่นคือ ถ้าไม่ได้ค่าเขาจะไม่ได้รับค่าประสบการณ์ เพราะว่าในเมื่อเขายังไม่ได้ลงมือ มันจะมีค่าประสบการณ์ได้ยังไง เมื่อตั้งสติได้หลงเฟยเริ่มรู้สึกปวดขมับขึ้นมาในทันที คิดในใจ ค่าประสบการณ์10,000แต้มของข้าบินไปแล้ว ให้ตายเถอะ โจเทียนเซียวเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนกับเย่หลิง ศิษย์น้อง เจ้าคนรับใช้ของข้ามันแข็งแกร่งมาก น้องมาที่วัดหลงเลยนี้สบายใจได้ ข้าจะช่วยน้องค้นหาทหารวิญญาณสายฟ้า หรือจะเป็นอาวุธธาตุสายฟ้าข้าก็พร้อมจะมอบให้ทั้งหมด แต่ปฏิกิริยาที่ตอบกลับมาของหญิงเยี่ยนั้น ยังคงเย็นชาและเฉยเมย จะมีเพียงแค่ส่งสายตาไปที่ร่างของอวินฉินครั้งหนึ่ง อวินฉินกล่าวว่า ศิษย์พี่เทียนเซียว ข้ารู้ว่าท่านอยากได้ทหารวิญญาณสายฟ้าเป็นอย่างมาก จึงทุ่มทุนซื้อแผนที่นี้มา ที่เขาทำเพราะว่ารักท่าน ยังไม่ทันที่นางจะพูดจบ หญิงเลี่ยก็ เย่หลิงก็รีบพลาออกไปจากทันที เมื่อโจเทียนเซียวได้เห็นร่างอันงดงามอ่อนช้อยของเย่หลิงแล้ว ในใจก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาในทันที ช่างเสแสร้งได้เก่งเสียจริงนะ อยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อข้าอุ้มขึ้นไปบนเตียงแล้ว เจ้าจะเสแสร้งได้อีกนานสักแค่ไหนกัน ตัดฉาก ตุบตุบตุบ มีเสียงฝีเท้ากำลังพุ่งเข้ามาใกล้ คราวนี้ตาข้าแล้ว หลงเฟยพุ่งทะยานไปข้างหน้า โดยไม่ให้เจ้าหมาป่านั้นได้ทันตั้งตัว วิชาป่นปี้ ปริม มือทั้งสองข้างชกลงไปที่พื้นจนแตกละเอียด พลังอันแข็งแกร่งนั้นสะท้อนกลับมาในทันที จนร่างของหมาป่าถูกดีดลอยขึ้นไปบนอากาศ หลังจากนั้นหลงเฟยกระโดดขึ้นไปตัวลอยบนอากาศ ประสานมือสองข้างเป็นรูปขวานรบ ร่างวิญญาณวานรวัชระเข้าครอบงำ หมัดพระสุธากัมปนาท บุ้ม ชกลงไปหนึ่งที ร่างของเจ้าหมาป่าโชคร้ายตอนนั้นจมลงไปในพื้นธรณี พื้นดินแตกละเอียด ไม่กี่นาทีต่อมาก็แน่นิ่งและหมดลมหายใจไปในที่สุด ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะอาจจะได้แค่ตอนเดียวนะครับ เพราะรู้สึกตอนนี้รู้สึกเจ็บคอและคันคอมากเลย ก็ต้องขออภัยแฟนๆที่รอติดตามด้วยนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ